แจกสูตรทำ IF แบบไม่ต้องอดสักมื้อ กินครบ สาม มื้อก็ผอมลงได้ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ ปรับสมดุลฮอร์โมน ลดน้ำตาลในเลือด และลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ สูตรนี้ง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ ต้องกินยาหลังอาหาร สาม มื้อก็ทำได้ เป็นโรคกระเพาะก็ทำได้ค่ะ การทำ IF แบบนี้เรียกว่าสูตร สี่ สี่ สิบสอง คือหลังจากที่คุณกินอาหารเช้าเสร็จ นับไปอีก สี่ ชั่วโมง ค่อยเริ่มกินอาหารเที่ยง ระหว่างมื้อดื่มแต่น้ำเปล่านะคะ แล้วพอกินอาหารเที่ยงเสร็จ นับไปอีก สี่ ชั่วโมง ค่อยกินอาหารเย็น หลังจากกินอาหารเย็น เว้นไปอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง ค่อยกินอาหารเช้า เช่นถ้าคุณกินข้าวเช้าช่วง เจ็ดถึงแปด โมง คุณก็กินข้าวเที่ยงช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมง แล้วกินข้าวเย็นช่วง ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม และที่สำคัญต้องเลือกทานอาหารที่มีโปรตีน ไฟเบอร์ และไขมันดีสูง และลดการทานอาหารประเภทแป้ง น้ำตาล และของทอดลงนะคะ ทำแค่นี้ร่างกายของคุณจะเผาผลาญไขมันเก่งขึ้น ช่วยควบคุมระดับอินซูลิน ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และช่วยให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นค่ะ และถ้าใครทำแบบนี้จนชินแล้ว อยากเพิ่มเวลาทำ fasting ก็แค่เลื่อนเวลากินข้าวเช้าให้ช้าลง แล้วกินข้าวเย็นให้เสร็จเร็วขึ้น แค่นี้คุณก็เพิ่มเวลาเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้ตัวช่วยให้การทำ fasting มันง่ายขึ้นกว่านี้อีก ทักมาปรึกษาได้เลยค่ะ